สวัสดีค่ะ วันนี้กลุ่มของดิฉันนะคะ จะมานำเสนอเรื่องการสร้างแบบจำลองพื้นผิวค่ะ โดยขั้นตอนแรกนะคะ ให้เราเข้าไปที่โฟลเดอร์ กาญจนบุรีก่อนค่ะ แล้วก็ให้เรานำข้อมูล spot ที่เป็นจุดออกมานะคะ แล้วให้เราไปทำการคลิกขวาเปิดตาราง Attribute ดูค่ะ โดยให้เราดูที่ช่องค่า elevation นะคะ โดยให้เราเรียงจากน้อยไปมากก่อนค่ะ โดยค่าที่น้อยสุดจะเป็น สิบแปด นะคะ จากนั้นให้เราทำการปิดไปค่ะ จากแล้วก็ให้เราไปที่ Arc Toolbox นะคะ เลือก Spatial Analysis Tool นะคะ Interpolation ค่ะ แล้วให้เราเลือก ไอ ดี ดับเบิลยู นะคะ โดยในช่อง Input นะคะ ให้เราเลือกเป็น Spot ค่ะ ช่องที่สองนะคะ C Value Field นะคะ ให้เราเลือกเป็น Elevation ค่ะ Output นะคะ ให้เราไปเลือกในโฟลเดอร์ของเราค่ะ และทำการสร้าง และให้เราทำการตั้งชื่อว่า ไอ ดี ดับเบิลยู ค่ะ และทำการเซฟนะคะ Output Cell Size นะคะ ให้เราใส่ สี่สิบ ค่ะ แล้วให้เราคลิกโอเคค่ะ รอสักครู่นะคะ จะแสดงค่าความสูงนะคะ อย่างที่เห็นค่ะ ต่อไปนะ ให้เราปิด spot นะคะ จะเห็นชัดเจนขึ้นนะคะ ต่อไปนะคะ ให้เรานำเข้าข้อมูล Province ลากเข้ามาค่ะ แล้วให้ไปที่เครื่องมือ ไอ ดี ดับเบิลยู นะคะ ในช่อง ช่อง Input เลือกเป็น Spot ค่ะ เลือกเป็น Elevation นะคะ ช่อง แล้วให้เราไปตั้งชื่อค่ะ ให้ตั้งชื่อว่า ไอ ดี ดับเบิลยู สอง นะคะ แล้วทำการเซฟค่ะ แล้วในช่อง Output Cell Size นะคะ ให้เปลี่ยนเป็น สี่สิบ ค่ะ แล้วก็ให้เข้าไปที่ Environment ค่ะ คลิกที่ Processing Extend นะคะ ในช่อง Extend ค่ะ ให้เปลี่ยนเป็น Same and Layer Province นะคะ แล้วให้เราเลื่อนลงมานะคะ ให้คลิกที่ Raster Analysis ค่ะ ในช่อง Mask นะคะ ให้เลือกเป็น Province ค่ะ แล้วให้เราคลิกโอเคค่ะ แล้วก็โอเคอีกรอบค่ะ รอสักครู่นะคะ ก็จะได้นะคะ จากนั้นให้เราทำการคลิกที่ชั้นข้อมูล Province กับ ออกนะคะ ก็จะได้ค่ะ ที่ชั้นข้อมูล Province แล้วก็ ไอ ดี ดับเบิลยู ออกนะคะ ก็จะเห็น เพื่อดู ไอ ดี ดับเบิลยู สอง ค่ะ โดยที่เส้นชั้นความสูงนะคะ จะถูก จะถูกต้องตามขอบเขตของ Province ค่ะ โดยที่ค่าความถูกต้องจะมีมากกว่าค่ะ จะสังเกตเห็นได้นะคะ จากนั้นให้เราทำให้เราปิดไปค่ะ ต่อไป ต่อไปจะ ต่อไปจะเป็นวิธี Natural Neighbor นะคะ ให้เราไปคลิกที่ Arc Toolbox ค่ะ Arc Toolbox ค่ะ แต่ก่อนอื่นนะคะ จะต้องเลือกชั้นข้อมูลเป็น Spot กับ Province ก่อนนะคะ ตัวที่เหลือให้เราปิดไปนะคะ แล้วให้เราไปเลือกที่ Natural Neighbor นะคะ โดยในช่อง Input ค่ะ ให้เลือก Spot นะคะ C Value Field นะคะ ให้เลือกเป็น Elevation นะคะ Output ค่ะ ให้เราทำการตั้งชื่อค่ะ โดยไปในโฟลเดอร์ของเรานะคะ และให้เราทำการตั้งชื่อว่า natural underscore nd นะคะ และเราทำการเซฟค่ะ แล้วช่อง output cell size นะคะ ให้ใส่ค่าเป็น สี่สิบ ค่ะ แล้วให้เราไปคลิกที่ Environment Setting นะคะ และให้เราเลือกเหมือนเดิมค่ะ ไปเลือกที่ Processing Extent นะคะ เลือก Extent เป็น Same as Layer Province นะคะ แล้วให้เราเลื่อนลงมาค่ะ คลิกที่ Raster Analysis นะคะ ในในช่อง Mask นะคะ ให้เราเลือกเป็น Province ค่ะ แล้วก็คลิกโอเคค่ะ แล้วก็โอเคค่ะ เราประมวลผลสักครู่นะคะ แล้วแล้วก็ให้เราดูนะคะ โดยการให้เราคลิกชั้นข้อมูลออกค่ะ ชั้นข้อมูล ชั้นข้อมูลอื่นออกก่อนนะคะ ให้เหลือชั้นข้อมูล natural underscore nd อย่างเดียวนะคะ ก็จะเห็นว่า มีความหยาบมากขึ้นนะคะ โดยต่อไปค่ะ ให้เราไปคลิกที่ Spin นะคะ ในช่อง Input ค่ะ ให้เราเลือก Spot ค่ะ C value field นะคะ ให้เราเลือกเป็น elevation ค่ะ Output นะคะ ให้เราทำการตั้งชื่อค่ะ ว่า spin นะคะ แล้วก็ save ค่ะ Output Cell Size นะคะ ให้เราใส่ ใส่เป็น สี่สิบ ค่ะ แล้ว Spin Type นะคะ ให้เราเลือก ให้เราเลือกตัวแรกค่ะ แล้วให้เข้าไปที่ Environment เหมือนเดิมนะคะ แล้วคลิกที่ Processing Extent ค่ะ แล้วเลือก Extent เป็น Same as Layer Province ค่ะ แล้วให้เราเลื่อนลงมานะคะ ที่ Raster Analysis ค่ะ เลือก Mask เป็น Province นะคะ แล้วก็คลิกโอเคค่ะ แล้วก็โอเค เราทำการประมวลผลสักครู่ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ จะได้ชั้นข้อมูลสปินออกมาค่ะ ซึ่งก็จะเป็นอย่างในรูปนะคะ ต่อมาค่ะ ก็ให้เราไปเลือกที่ spline เหมือนเดิมนะคะ โดยที่เปลี่ยนแต่ spline type ค่ะ Input เลือกเป็น Spot นะคะ C value field เลือกเป็น Elevation ค่ะ ในช่อง Output ให้เราตั้งชื่อว่า Spline สอง นะคะ Output Cell Size ให้เราใส่ สี่สิบ นะคะ Spline Type ให้เราเลือกเป็น Tension ค่ะ แล้วให้เราคลิกที่ Environment เหมือนเดิมนะคะ Processing Extend ในช่อง Extend ให้เลือกเป็น Same as Layer Province นะคะ แล้วก็ Raster Analysis ในช่อง Mask ให้เลือก Province นะคะ แล้วก็คลิกโอเค แล้วก็โอเคค่ะ เราประมวลผลสักครู่นะคะ ก็จะได้ spline สอง ขึ้นมานะคะ ต่อไปค่ะ ให้เราไปคลิกที่ Kinking นะคะ ในช่อง Input ให้เราเลือก Spot เหมือนเดิมนะคะ C value field ค่ะ ให้เลือกเป็น Elevation นะคะ Output ค่ะ ให้เราทำการตั้งชื่อว่า Kinking นะคะ และ Save ค่ะ Output Cell Size นะคะ ให้เราใส่เป็น สี่สิบ ค่ะ และให้ไปเข้าไปเหมือนเดิมค่ะ Processing Extend นะคะ ในช่อง X ในช่อง Extend ให้เลือก Same as Layer Province นะคะ Raster Analysis ค่ะ ในช่อง Mask ให้เลือก Province นะคะ และคลิกโอเคค่ะ แล้วก็โอเคค่ะ เราประมวลผลสักครู่นะคะ เราจะได้ชั้น เราจะได้ kriging ขึ้นมานะคะ โดยจะเป็นแบบแดงภาพค่ะ ต่อไปนะคะ ไปที่ Terrain ค่ะ เหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ให้เลือกเหมือนเดิมค่ะ ในช่อง Input ให้เลือก Spot ค่ะ C value field นะคะ ให้เลือกเป็น Elevation นะคะ Output ค่ะ ให้เราทำการตั้งชื่อนะคะ ให้เราทำการ ตั้งชื่อว่า Terrain ค่ะ แล้วก็ Save นะคะ Output Cell Size ให้เราใส่ สี่สิบ นะคะ แล้วให้เราไปเลือกที่ Environment นะคะ Processing Extend ค่ะ ช่อง Extend ให้เราเลือก Same as Layer Province นะคะ แล้วก็เลือก Raster Analysis ค่ะ ในช่อง Mask นะคะ ให้เราเลือก Province ค่ะ แล้วก็โอเคค่ะ แล้วก็โอเคนะคะ เราประมวลผลสักครู่ค่ะ ก็จะได้ Terrain ออกมานะคะ ต่อไปค่ะ ให้ไปให้ไปเข้าที่ Terrain เหมือนเดิมนะคะ ในช่อง Input ให้เลือก Spot เหมือนเดิมค่ะ C value field ให้เลือก Elevation นะคะ ในช่อง Output ให้เราทำการตั้งชื่อว่า Terrain สอง ค่ะ แล้วก็ Save นะคะ Output Cell Size ให้เราใส่ สี่สิบ ค่ะ แล้วให้เราไปเลือกที่ Polynomial นะคะ ให้เราเปลี่ยน เปลี่ยนค่าเป็น สอง ค่ะ จากนั้นให้เราเข้าเหมือนเดิมนะคะ ไปที่ Environment ค่ะ แล้วก็เลือกที่ Processing Extend นะคะ ในช่อง Extend ให้เลือก Same as Layer Province นะคะ ในช่อง Raster Analysis ในช่อง Mask นะคะ ให้เลือกเป็น Province ค่ะ แล้วก็โอเคค่ะ แล้วก็คลิกโอเคนะคะ เราประมวลผลสักครู่ค่ะ ก็จะได้ เทน สอง ออกมานะคะ แล้วต่อไปให้ไปที่ เทน เหมือนเดิมค่ะ ในช่อง Input นะคะ ให้เลือกใส่ Spot ค่ะ C Value Field นะคะ ให้ใส่ Elevation ค่ะ Output นะคะ ให้ตั้งชื่อเป็น เทน สาม ค่ะ แล้วก็ Save นะคะ Output Cell Size ให้ใส่ สี่สิบ เหมือนเดิมค่ะ แล้ว Polynomial นะคะ ให้เราทำการเปลี่ยนเป็น สาม นะคะ แล้วให้เราไปเลือกเหมือนเดิมค่ะ เข้าที่ Environment นะคะ Processing Extend ค่ะ ในช่อง Extend เลือก Same as Layer Province นะคะ แล้วก็มาเลือกที่ Raster Analysis ค่ะ ในช่อง Mask นะคะ ให้เราเลือก Province ค่ะ แล้วก็โอเค แล้วก็โอเคค่ะ เราประมวลผลสักครู่นะคะ ก็จะได้ เทน สาม ออกมานะคะ ต่อไปให้เราทำการนำเข้าข้อมูล stream และเส้น contour เข้ามาค่ะ Stream และเส้น contour นะคะ แล้วให้เราไปที่เครื่องมือ Topo Raster นะคะ โดยในช่อง Input ให้เราเลือก Spot นะคะ Spot Contour ค่ะ Stream แล้วก็ Province ค่ะ Stream แล้วก็ Province นะคะ โดยในช่อง Fill นะคะ ให้เปลี่ยน Spot เป็น ให้เปลี่ยน Spot เป็น Elevation นะคะ ช่อง Type เป็น Point Elevation ค่ะ Contour นะคะ ให้เลือก ให้เลือกเป็น Elevation ค่ะ Type เหมือนเดิมนะคะ Stream เปลี่ยนแค่ Type ค่ะ Stream เปลี่ยนแค่ Type เป็น Stream นะคะ Province เปลี่ยน Type เป็น Boundary เปลี่ยนแค่ Type นะคะ เป็น Boundary ค่ะ ส่วนในช่อง Output นะคะ ให้เราทำการตั้งชื่อว่า Topo นะคะ แล้วทำการเซฟค่ะ ในช่อง Output Cell Size ให้เราใส่ Basic เหมือนเดิมค่ะ แล้วก็ให้เราเข้าเหมือนเดิมนะคะ ไปที่ Environment ค่ะ แล้วก็เลือก Processing Extent นะคะ ให้เราเปลี่ยน Extent เป็น Same as Layer Province นะคะ แล้วก็เลื่อนลงมาเลือกที่ Raster Analysis ค่ะ โดยในช่อง Mask เลือกเป็น Province นะคะ แล้วก็โอเคค่ะ แล้วก็โอเคนะคะ เราประมวลผลสักครู่ค่ะ และจะได้โทโปโตขึ้นมานะคะ และและต่อไปเป็นวิธีสุดท้ายค่ะ โดยให้เราไปที่ ArcToolbox ค่ะ ไปที่ ทรี ดี Analyze Tool นะคะ เลือก Thin Management ค่ะ และเลือก Create Thin นะคะ ในช่อง Output ให้เราตั้งชื่อว่า Thin ค่ะ ช่อง Input Feature นะคะ ให้เราเลือก Spot ข้อมูล Spot Contour Stream และ Province ค่ะ Spot Contour Stream แล้วก็ Province นะคะ แล้วให้เราทำการเปลี่ยน Text ของ Spot ค่ะ เป็น Elevation นะคะ Stream ให้เปลี่ยน High เป็น None ค่ะ เอส พี Type นะคะ ให้เปลี่ยนเป็น Soft Line ค่ะ แล้วเปลี่ยนช่อง High ของ Province เป็น None ค่ะ เอส พี Type นะคะ เปลี่ยนเป็น Hard Line ค่ะ แท็บ Fill นะคะ เปลี่ยนเป็น None ค่ะ แล้วคลิกโอเคค่ะ ทำการประมวลผลสักครู่นะคะ ซึ่งจะเป็นแบบ ทรี ดี นะคะ ตามภาพค่ะ แล้วให้เราดับเบิลคลิกไปที่ชื่อธีมนะคะ ไปที่ Symbology ค่ะ ให้เอาเครื่องหมายถูกที่ Edge Type ออกนะคะ และและคลิกโอเคค่ะ เพื่อเอาเส้นพวก seam ออกค่ะ จะทำให้เราเห็นชัดขึ้นค่ะ กลุ่มและกลุ่มของดิฉันขอจบการนำเสนอไว้เพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ